นี่แค่นั้นแหละ
ครับ
ได้แค่นี้หลวงปู่อืม
เออนี่ไม่แค่นี้
มาเยอะหลวงปู่ธุดงค์
แล้วก็มาแล้วก็มาทำแบบนี้
เกลติ ครับเกลตีเป็นเลขนี้
เก้าเป็นเก้า
อ๋อ
ถ้าภาพมันคงที่มันก็จะขึ้นเตี้ยมหนึ่งมันมีแต่คนมาโกหก
อ๋อ
มันเลยเสื่อม แบบว่ามาเอาแล้วไปแล้วไม่สัจจะไม่มีมาพูดเอาเลขไปซื้อแล้วถูกแล้วก็ ต่อไปมันก็ไม่มี
ครับอันนี้
เทวดาไม่ให้ก็เลยพูดไม่ถูก
จ้ะ
ตามหลัก
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
ครับ
แต่ก่อนให้ไปสามตัวมันให้อยู่ที่ อะไรบ้านขอนแก่นน่ะ เขาไปปล่อยนั่น มันได้หกสี่สี่ ข้างล่างมันได้แปดเก้า
โอ้เข้าตรงเข้าตรงๆเลย
มันก็ตรงอ่ะ ผิดไปเตี้ยม
อื
เออ
ม
เลยหนีมา หนีมาที่ เราเพิ่งมาอยู่ในสองคืนเย็นนี่
อยู่นี่สองคืน
สองคืนเย็นนี่แหละสองคืนเย็นนี่
ครับ
อยากจะทายแต่มาด้วยสายกัน
จ้ะจ้ะถ่ายแต่เลข
ครับ
มันสูงไม่ได้หรอกมันมันไม่ได้ไม่ดี
เอาแต่เลขหลวงปู่
ครับ
ครับ
จ้ะ
ถ่ายแต่เลขกับความฝันให้ เอฟ ซี ใครถูกเลขก็หลวงปู่อยากได้อะไรนะ
ฮะ
อยากได้อะไรนะหลวงปู่
อยาก อยากได้ไฟ
อะไรนะ ไฟดีเซลที่เขา
ไฟโลซาเอ
แผงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
แผงอ่าครับโซลาร์เซลล์
เออ
สิบสองต้นนะนะ
ทั้งหลักทั้งไฟด้วย
ทั้งเสาทั้งไฟด้วยครบชุด สิบสองต้น
อ่า
จ้ะ ไฟโซลาร์เซลล์
อย่าเขาวัดนะ เอาไม่วัดมันใช้ไฟเปลือง
จ้ะ
ไอ้แสงอาทิตย์มันจะไม่เปลือง
จ้ะ
ครับ
อ่านั่นแหละมันเปิดมืดวันมืดคืนเนาะ
จ้ะ
ครับแผงโซลาร์เซลล์หลวงปู่
มันถึงเวลามันก็แจ้งมีดของมันเองอะยังไงอย่างนั้น
จ้ะจ้ะจ้ะ
อยากได้อย่างนั้นอ๋อ
ฮะ
อยากได้โซลาร์เซลล์ให้กลางคืนมันสว่างเองใช่ไหมหลวงปู่
อะไรนะ
อยากอยากได้ อ่าแผงโซลาร์เซลล์เอ้ยไฟให้มันสว่างไสวนะ
เออก็นั่นแหละเราเราทำไปเราก็ได้บุญ
กลางคืน
จ้ะจ้ะ
เหมือนกัน
ครับใช่หลวงปู่
ครับ
จ้ะ
ถึงจะถูกแล้วก็ คือมาถวายเราก็ได้บุญเหมือนเก่า
จ้ะจ้ะ
เหมือนกับท่านเอาไปเข้าวัดแล้วท่านไม่ได้ไปยังไง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ต้องการให้วัดรุ่งเรือง
จ้ะ
ให้มัน ให้มันดีขึ้นเนี่ย
จ้ะจ้ะ
ไม่ให้บวชให้เสียผ้าเหลืองก็บอกง่าย
จ้ะจ้ะ
พูดง่ายๆกันเนี่ย
อันนี้คือ
พระพุทธศาสนาเราแจ้งสว่างไว้เนี่ย
เดิน
จ้ะจ้ะ
เดินธุดงค์มาได้เลข
แต่ว่าญาติโยมคนเรื่อง
ตัวนี้เนาะหลวงพ่อเนาะหลวงปู่เนาะ
ฮะ
เดินธุดงค์มาได้เลขตัวนี้เนาะที่จะให้เอฟซี
อันนี้เลขนิมิตครับเลขนิมิต
เลขนิมิตเนาะ
ฉันฉันไม่ฉันไม่เคยไปนั่งสั่นนั่งคอร์นั่นเอาแบบนิมิตเอาเอง
นิมิต
นิมิตเอาเองเลยอ๋อนิมิตเลขนิมิต
ฝันเอาเอง แต่โยมว่าฝันแล้วมาว่ามิต
นิมิตอ๋อ
แต่ว่ามันรับรองกันไม่ได้ นะ
ครับผม
รับรองให้ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
รับรองให้ไม่ได้ เออ
แต่ถ้าใครดวงมีกับหลวงปู่ก็อย่าลืม
ถ้า ถ้าบุญมีมันก็ถูกอะบุญบุญเสมอมันก็ถูก
ครับ
ครับ
เออมันมันให้เราให้ไม่ได้
จ้ะ
มันไม่คนรู้จักคนหรอกแต่ว่าเคยให้มามันก็โดนทุกงวดแหละแต่ว่า มันพันงวดมันก็โกหกไปหมดแหละมี
จ้ะ
ครับ
คนโกหก มันไม่ใช่คนโกหกมันไม่จริงจัง
ครับ เอฟ ซีดูเลยนะครับอ่ะใครได้ก็อย่าลืมหลวงปู่นะครับ
เราไปเฉย
อยากได้ไฟนะครับอ่ะ
ไฟไปวัดไหนเนี่ยหลวงปู่
ว่า
ไฟไป
ไปไปวัดอย่างก็ ไปไปวัดไหนเนาะ
ว่าอะไรนะ
ไฟ
วัดอะไรนะบ้านอะไรนะ
โอ้เที่ยวเที่ยวไปส่งใช่ไหม
ที่จะเอาไฟไป
ครับ
ครับ
ส่งอ่ะจ้ะ
ไม่ยากหรอกเขาถูกมาเอามามาเถอะ
อ่าถ้าถูก
มานี่แหละ
ไม่ใช่ ไฟจะเอาไปติดที่วัดไหน
วัดเจ้าของเองแหละ
กับบ้านนะครับ
เออบ้านเจ้าของเองอ่ะ
วัด
ก็มีวัดเดียวบ้านเจ้าของเอง
ชื่อ ชื่อบ้านนะครับ
อ่า
ชื่อวัด
ชื่อวัดนะชื่อบ้านนะนะ
ก็อำเภอหนองบุญมากอะหนองบุญมาก
หนองบุญมาก
อ๋อ
น้องบุญมาก
หนองบุญมาก
ครับ
หนองบุญมากนะไม่ใช่หนองนาคนะ
หนอง
โคราชบ่หลวงปู่
เออหลวงพ่อคูณนะ
โคราช หนองบุญมาก
เออน้องบุญนาค
น้องบุญมากอืม
เออ
น้องบุญนาคไม่ใช่บุญมาก
หนองบุญนาค
ครับ
แต่ก่อนมันนาคอยู่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
เป็นมากกว่าครับ
อ๋อ
หลวงพ่อคูณเปลี่ยนบุญมากแล้วบุญมาก
จ้ะจ้ะ บุญมาก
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 จ้ะ
บุญมากคือบุญเยอะ
แต่แต่
ใช่
บุญมากบุญเยอะ
เมื่อก่อนนี้เป็นบุญนาค
บุญนาคใช่ไหม
ครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นบุญมาก
ตอนนี้ บุญมากคือบุญเยอะอ๋อโอเค
ครับ
บุญมากบุญมาก
บุญมาก
บุญมากคือบุญเยอะเนอะหลวงปู่เนาะ
หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณ
ครับ
จ้ะ
ตั้งใหม่
จ้ะ
อ๋ออันนี้ถ้าเลขเข้าก็จะไปติดที่นู่นที่วัดหลวงปู่
ครับ
ฮะ
ถ้าเลขเข้าก็จะขอ
ว่า
อ่ะใกล้
ให้ญาติโยม
ถ้าเลขเข้าจะเอาไปติดที่วัดนี้
วัดหลวงปู่
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ยากของมันถูกว่าไม่ถูกอ่ะเอามันถูกดีกว่า
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เออ
นั่นเลยถูกไหมหลวงปู่
เดี๋ยวไปพูดชิดดูว่าเอาไปเนี่ยไม่ยากอ่ะมันถูกมาเนาะไม่ยากหรอก
เนาะ
แต่เลขหลวงปู่นี่ถูก
จ้ะจ้ะ
มันก็
ไหมนี่หลวงนิมิตนี่
เราพูดยังไงก็ไปอย่างนั้นอ่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เออท่านพูดอย่างนี้แล้วก็พูดอย่างนี้มันเข้ากันแล้ว
จ้ะ
มันไม่ยากหรอก
จ้ะ
นี่มานี่ก็ได้นี่นี่เขาก็รู้เดี๋ยวเขารู้มีคนรู้นี่ ยังไม่รับเพราะว่าอยู่กับโยมพูดเองใช่ไหมมันเป็นคำพูดเถอะมันเป็นไรหรอกไม่ผิดศีล
ครับ
เออไม่ยากอะยิ่งไม่ยากอะยิ่งดีเลยจะพูดมุ่นไม่แต่แหลมันก็ไม่จริงจังหรอกเพราะว่าเอาว่า ถ้าถูกบุญขึ้น รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นี้พอแล้วแค่คือหาหมูมาช่วยกันเนี่ยมันไม่ยากนิดเดียว อืม นิดเดียว
แค่นี้อีกเลขไม่เยอะนะ
เออไม่ยาก
เลขไม่เยอะ
มาคนไหนจะช่วยกันมา
อ่า
แล้วก็
เออถูก
ไม่เยอะ
หลวงปู่จ้ะจ้ะ
เรามาทำบุญร่วมกันมา
ครับ
หลวงหลวงปู่อยากได้
เหนื่อยสบายเลย
ครับลุง
โซลาร์เซลล์สิบสองต้น
แล้วถ้าคันให้เขาไปแล้วก็ไม่มาเราเลย
ถ้าถูก
ผิดเราก็ว่ามาถูกเราก็ว่าดี
ถ้าถูกก็รวมบุญกับหลวงปู่หรือเอฟ
เนี่ยนี่นี่จะมาจะให้แค่นี้เอง
ซีลองซื้อให้นะ
ร่วมบุญกับหลวงปู่เด้อหลวงปู่อยากได้โซลาร์เซลล์สิบสองต้น
ให้แค่นั้นเอง
ให้แสงสว่างในวัดนะครับ
นะ แต่ไม่ให้ถ่ายมาถ่ายแต่มาไม่ได้เด้อแต่มาไม่เอา
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ครับอ่า แต่เราไทยตัวเลขให้นะครับ
อ๋อ
ที่ยากอะไรก็ไปถึงอำเภอหนองบุญมาก ตำบลหนองหัวแร่อำเภอหนองบุญมากโคราชสีมาเนี่ยวัดบุกกระโทกเนี่ยเขาก็รู้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
วัดบุกระโทกอ๋อ
เออแล้วก็ เขาก็จะบอกหลวงพ่อนะเขามาหลวงพ่อคำเนี่ยเขาก็บอกแค่นี้
วัดวัด จ้ะวัดบัว
อ๋อ
โทรหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไปรับ
กระโทก จ้ะจ้ะจ้ะ
แค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ยากหรอก
จ้ะ
ครับอ๋อยากขอให้ถูก
เขาเรียกโทรเรียกโทรเธอไปให้เขาอีกมั่วเลยของใครมาเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ขอเขามาปูแน่ เออมันเลยฝีไป
จ้ะ
เราก็เลยไม่ถูกตัวข้าพเจ้าเนี่ย จะซื้อของโต๊ะเคียงมือแพทย์ให้ เนี่ยฉันจะเอามาถ่ายฉันเลย เออช่องแปดช่องเก้ามีแค่กี่ช่องเอามาถ่ายเลยใช่แบบนี้ฉันชอบแบบนี้
จ้ะ
ช่วยยากคนจนด้วยฉันสร้างคนไม่สร้างวัด
จ้ะ
ฉันสร้างคนคนเดี๋ยวนี้ตกงานคนไม่มีงานทำคนอดอยากหลายเยอะแยะ ไม่มีแต่แผ่นดินที่อยู่แล้วรถวันหนึ่งขี่จอไปหาเงินทองกันเนี่ยฉันสร้างคนมันจะสร้างวัดสร้างวัดสร้างทำไมไม่มีพระอยู่ เงินยศโยมไปฝังไว้เต็มหมดเลย เออดูเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทแต่งอย่างสวยเลยวัดแต่ไม่มีคนอยู่ มีองค์เดียว
จ้ะ
อยู่สองไม่ได้แย่งกันเป็นเจ้าอำนาจเนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนั้น
อันอย่าง
ดังพูดดังๆตมาไม่ว่า
เดินธุดงค์มานานแล้วบอก
โอ้ย เดินมาสมัยนายแล้วบวชสองครั้งอ่ะ เออ
ตั้งแต่
เดินแต่อายุ มันเป็นนี่หรือว่าเดินเดินลงมาแต่อายุยี่สิบกว่าปีมาแล้ว แต่อายุหนูนะ
ครับตอนนี้หลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออเดินจะลงป่าสายหลวง หลวงพ่อมั่นเกิดก่อนอาตมาเนาะคนละรุ่น
เอาหลวงปู่มา
หลวงปู่หลวงพ่อผมเอิ้นแต่หลวงพ่อเนาะ
อาตมารุ่นเหรียญรุ่นเหรียญเขาด้วยมาแบบสายนี่
ผมเรียกแต่หลวงพ่อเนาะ
เออก็มาปฏิบัติสาย
เอาหลวงพ่ออ่ะ
มหานิกายเลยบัตรบัตรธรรมยุทธ์
ครับพระธรรมยุทธ์
การปฏิบัติไม่เกี่ยวกันหรอกที่ชื่อมหานิกายธรรมยุทธ์
อืม
แล้วแต่ใครจะทำได้ ดีหมด ศาสตราจารย์องค์เดียวกัน นะ
หลวงพ่อเดินธุดงค์แถวไหนบ้างครับเดินธุดงค์
นะ
เดินไหนมั่ง
โอ้ยไม่
เดินมา
เดินไปทั่วประเทศ
ต้องถาม
ไป
แล้ว
รู้รู้หมด
ทั่วเลย อืม
ต้องหลอกหลอกเล็กไหลอะไรก็โกหกกันฝั่งลงฝั่งลาวเวียงจอกเวียงจันทร์เวียงกอดเวียงกลมไปสมเพชไว้นี่เป็นวนเข้ามาเมืองเมืองก็ใส่จอนี่เนี่ยวนเข้าเลยเนี่ย เออถ้าพูดแล้วคุณอย่าไปเชื่ออาตมาเพราะว่าตัวคุณไม่เห็น
ครับ
จ้ะ
แต่เทวดาก็เห็นอยู่
จ้ะ
พูดออกไปเนี่ย ใครก็จะไปเชื่อหลวงพ่อทำอะไรได้หลวงพ่อทำอะไรได้ไหมเอาอะไรทีนี้ เออ เออถามไปทั่วทีนี้
ครับ
มนุษย์ถาม
ครับดีเลยหลวงปู่อันนี้คือโปรด
นี่เพราะว่าให้โยมไปบอกว่า
อันนี้โปรดญาติโยมเนาะหลวงปู่ในเลขเนี่ย
คนไหนคนไหนต้องการ จะเสี่ยงวาสนาดวงของเราแต่ปางชาติก่อนเราฝากไว้ไหมอะไรไหมเนี่ย พาพามาหาอาตมาจะขอไฟสิบสองดวง เออ แค่นั้นเองมีอะไร
ครับ
เออไม่ได้ไปไม่ใช่ไปไปหานางขอทานไปเดินถดงไปหาขอเงินเขาอาตมาไม่ทำ อาตมาทำตามถูกต้องแล้ว นะไม่ไม่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่เอายศก็ไม่เอาอะไรไม่เอาเอาความดีพอแค่นั้นเองไม่เอาอะไร
ครับ
เออช่วยช่วย มนุษย์ปนาไป เขามาขอก็ให้เขาไป เออ เขาก็เป็นทุกข์ เราผู้เปิดทางให้เขาเราเป็นผู้แนะเฉยๆเราไม่ได้เป็น ไม่ใช่พระเทวดาเราก็แนะให้เฉยๆเราจะเราจะบอกตัวเราอย่างนั้นไม่ได้อุจริตพูดไม่เอาไม่เอา มันเกิดของมันเอง
ให้หลวงปู่ให้พร เอฟ ซี หน่อยให้ F ให้พรหน่อย
อันนี้เปิดเสียงกันขอเอา ตมาว่าพวกโยมขอโทษนะ
ครับ
มันกิเลสทับถมมากร่อนที่อยู่ร่อนที่นั่งไม่ดี เย็นกลายเป็นร้อน เข้าใจไหม หรือกลายเป็นร้อนคือต้มน้ำร้อนมาไว้ในน้ำก็เย็นแล้ว เออ ก็หมายความบอกเราไม่ได้เทศบาลีสูงไม่ให้แต่ว่าเทวดาก็จะให้อยู่มั้ง
อืมสาธุสาธุอะไรโอเคเนี่ย
เออไม่ออกนะ เทวดาก็จะให้
ครับ